สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
แค้นมีไว้ชำระ ณัฐวุฒิลั่น คนพวกนี้อำมหิต เห็นชีวิตคนร่วงหล่นไม่ใยดี จับตาม็อบ7สิงหา มีเหตุปัจจัยอันทำให้การเคลื่อนไหวคาร์ม็อบ ซึ่งเริ่มขึ้นด้วยสีสันสดใส ต้องจบลงพร้อมกับเสียงยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตา เหตุหนึ่งเพราะการปรากฏขึ้นของณัฐวุฒิ ไสยเกื้อพลันที่นายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อปรากฏตัวณแยกราชประสงค์พร้อมกับเสื้อแดงอันปักไว้ด้วยคำว่าไพร่บรรยากาศจากการเคลื่อนไหวเมื่อเดือนเมษายนพฤษภาคม 2553 ก็หวนคืนพร้อมกับบทเพลงรักคนเสื้อแดงและริ้วรอยแห่งความฝังจำรำลึกถึงภาพรอยเลือดและหยดน้ำตาจากการสูญเสียชีวิตคนแล้วคนเล่าเหตุหนึ่งเพราะว่าหลังการเคลื่อนไหวในวันที่ 1 สิงหาคม ปรากฏการณ์หนึ่งที่จะตามมาคือคำประกาศการเคลื่อนไหวในวันที่ 7 สิงหาคมจากเยาวชนปลดแอกและกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย สัญญาณในวันที่ 1 จึงส่งไปยังวันที่ 7 สิงหาคมเป็นสำคัญภาพการสลายการชุมนุมในตอนเย็นย้ำของวันที่ 1 สิงหาคมเด่นชัดว่าเป็นการสลายอย่างที่ไม่ควรจะให้รุนแรงแข็งกร้าวแต่กลับกึกก้องด้วยกระสุนยางและควันจากแก๊สน้ำตาครบครันพลันที่ภาพของนายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อปรากฏพร้อมกับภาพของนายสมบัติบุญงามอนงค์โดยมีภาพของนายพริษฐ์ ชิวารักษ์และนายไผ่จตุภัทร์อยู่เรียงเคียงข้างเป็นภาพที่เขย่าขวัญของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างเร้าเร่งรุนแรงเป็นพิเศษเพราะเท่ากับว่าเสียงตะโกนออกไปออกไปอันดังกระหึ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2563 ได้ประสานเข้ากับความหลังเมื่อครั้งเดือนเมษายนพฤษภาคม 2553 เนื่องจากบทบาทของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชายังฝังใจอยู่ในความรู้สึกของคนเสื้อแดงอย่างชนิดไม่เคยลืมเลือน การผนวกเข้ากับเยาวชนปลดแอกจึงยิ่งน่าหวาดพรั่นไม่มีใครตอบได้ว่าสถานการณ์เคลื่อนไหวในวันที่ 7 สิงหาคมจะออกมาในรูปแบบใดแต่ที่แน่นอนอย่างที่สุดเหตุการณ์สลายการชุมนุมในคืนวันที่ 1 สิงหาคมทำให้ไม่จบอย่างน้อยก็จะมีการเคลื่อนไหวตามมาในวันที่ 2 สิงหาคมเป้าหมายอาจย้ายจากสโมสรทหารบกไปยังสโมสรนายตำรวจแต่ล้วนอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตเช่นเดียวกันเท่ากับเป็นการอุ่นเครื่องก่อนวันที่ 7 สิงหาคมเด่นชัด ล่าสุดณัฐวุฒิโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่า คาร์ม็อบวันที่ 1 สิงหาคม คือพลังบริสุทธิ์มหาศาลที่ข้ามพ้นข้อจำกัดโรคระบาดเพื่อแสดงฉันทามติขับไล่พลเอกประยุทธ์พ้นตำแหน่งนายกภาพที่เกิดขึ้นย้ำชัดว่านี่คือสถานการณ์ไล่ประยุทธ์ถ้าไม่มีโควิดคนจะล้นถนนทั้งหมดเป็นวาระของประชาชนที่ผู้มีอำนาจต้องตระหนักพลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งต่อนอกจากแก้ปัญหาเดิมไม่ได้ยังทำให้ปัญหาใหม่ลงลึกและขยายตัวมากขึ้นการใช้กำลังกับผู้ชุมนุมบางส่วนในช่วงเย็นถึงค่ำคือการเพิ่มเงื่อนไขให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดการกล่าวอ้างว่ามีการยั่วยุเจ้าหน้าที่ไร้น้ำหนักทันทีเมื่อเห็นการปฏิบัติเกินเหตุทั้งยิงจากจุดสูงคมยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางวิ่งเข้าใส่เหมือนเอาให้ตายใครขวางต้องเจ็บไม่สนใจว่าเป็นคนค้าขายหรือผ่านไปมาท่าทางการยิงเล็งเป้าหวังผลไม่ได้ยิงขู่ไม่ใช่กึ่งยิงกึ่งผ่านแต่ใครผ่านกูยิงเรื่องแบบนี้ยอมรับไม่ได้และควรประณามโดยเฉพาะผู้มีอำนาจในรัฐบาลซึ่งสั่งให้ทำได้และจะสั่งให้หยุดก็ได้สำหรับฝ่ายประชาชนก็มีข้อควรคิดคือชัดขึ้นเรื่อยๆว่ารัฐต้องการสร้างแนวปะทะการขึ้นที่สูงของกำลังตำรวจพร้อมกับปืนแก๊สน้ำตาคล้ายเหตุการณ์ปี 2553 ที่ขณะนั้นใช้กำลังทหารอยู่บนตึกกับปืนติดกล้องจัดกิจกรรมแต่ละครั้งต้องรัดกุมชัดเจนเริ่มเมื่อไหร่ทำอะไรบ้างและจบคือจบอย่างทรงพลังการห้อยท้ายของพี่น้องจำนวนหนึ่งในพื้นที่เปราะบางเขาจะหาโอกาสเข้าตีและตีแตกทุกครั้งเพราะประชาชนไม่ได้เตรียมยุทธวิธีมาสู้รบไม่ได้หมายความว่าต้องกลัวแต่ถ้าชนต้องมีความหมายและเตรียมการจนมั่นใจพอว่าชนได้ในที่นี้หมายถึงตัวแบบการแหกฝ่าแนวกั้นซึ่งหลายครั้งหลายยุคทำได้เพราะมีการวางแผนเมื่อวานในคลับเฮาส์พอได้ยินว่าพี่น้องบางส่วนจอดทำกิจกรรมหน้าราบหนึ่งผมจึงพยายามประสานให้เคลื่อนต่อเพราะใจห่วงว่าคาร์ม็อบจบแล้วจะไม่จบและเขาจะใช้กำลังเข้าสลายเข้าใจดีว่าทุกคนเจ็บปวดหลายคนเจ็บแค้นผมยังยืนยันว่าแนวทางสันติวิธีเท่านั้นที่ชอบธรรมและประชาชนจะชนะได้แต่สันติวิธีต้องออกแบบแค่ไหนอย่างไรต้องเข้าใจตรงกันเป้าหมายชัดรุกได้ถอยได้เป็นขบวนผมคงพูดเยอะเกินไปแล้วแต่ขอให้เข้าใจว่าด้วยรักปรารถนาดีไม่มีเจตนาก้าวก่ายหรือวางตนเหนือกว่าผมเคยอยู่ท่ามกลางควันปืนคลื่นเลือดรู้ว่าคนพวกนี้อำมหิตเห็นชีวิตคนร่วงหล่นไม่ใยดีจากนี้ไปทุกอย่างจะแหลมคมมากขึ้นหวังว่าทุกขบวนจะเดินด้วยสติและปัญญาที่มีอยู่เต็มเปี่ยมปลอดภัยและสำเร็จส่วนเครือข่ายไล่ประยุทธ์อหต.ผมขอเวลาทำงานอีกไม่กี่วันจะกำหนดรูปแบบการเคลื่อนไหว และนัดหมายแสดงพลังครั้งใหญ่ต่อไป #ไล่ประยุทธ์ ขณะที่เพจเยาวชนปลดแอก Free Youth โพสต์ข้อความระบุว่า ยิงได้ยิงดี 7 สิงหานี้เอากระสุนมึงกลับไป พร้อมลุยกว่าเดิม กี่ล้านครอบครัวที่ต้องพังพินาศเพราะดีลวัคซีนเจ้า ดีลที่พยายามสร้างกำไรให้กับบริษัทพ่อหลวงที่ขาดทุนต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่ก่อตั้งโรงงาน อยากได้กำไรมากถึงขั้นต้องล็อกสเปค ทั้งประเทศต้องมารอวัคซีนจากโรงงานเดียว พอเริ่มพังพินาศแทนที่ลิ่วล้อจะคิดได้ว่าต้องสั่งวัคซีนดีๆเข้ามารักษาชีวิตประชาชน แต่ยังหน้าด้านเอาภาษีประชาชนไปอบอุ้มวัคซีนเจ้าสัวซิโนแวคที่แพงและห่วยแตกที่สุด เห็นภาพผู้คนที่ต้องมาแออัดต่อคิวเพื่อให้ได้ฉีดวัคซีนบ้างไหม เห็นภาพกองศพที่ตายอยู่ข้างถนนบ้างไหม หรือกำแพงวังมันสูงเกินกว่าจะมองเห็นภาพความสิ้นหวังเหล่านี้ถ้าประยุทธ์ยังไม่ออกก็ให้มันรู้ไป เพราะการดำรงอยู่ของรัฐบาลชุดนี้ทำให้คนตาสว่างมากขึ้นทุกวัน ว่าการดำรงอยู่ของครอบครัวมึงมันไร้ประโยชน์และสร้างความฉิบหายให้กับประเทศชาติมากแค่ไหน ไล่จนเหนื่อยแล้วไม่ไป ก็อยู่รอวันพังพินาศไปด้วยกัน ประชาชนจะชนะอย่างแน่นอน โปรดติดตาม #แค้นมีไว้ชำระ ม็อบ7สิงหา เอาหากระสุนมึงกลับไป ไล่ยิงประชาชนจนตอนนี้ยังไม่หยุด กระสุนทุกลูก แก๊สน้ำตาทุกกระป๋อง สารเคมีที่สาดมาทุกหยด จะต้องชดใช้ เจอแน่ไอ้ฆาตกร #ม็อบ7สิงหา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ